ที่เนี่ย มันมีลักษณะของความประณีตพิถีพิถันงดงามในรายละเอียดของชีวิตเยอะแยะมากมายเลย คือเหมือนที่ทุกคนพูดเลยเหมือนมาเจอผู้หญิงสวยอ่ะ เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์มากเลยอะ ในทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความงามที่เรามองเป็นศิลปะได้หมดเลยการสร้างบ้านแปลงเมือง มันงดงามอ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเราได้ลงและสัมผัสและพูดคุยกับผู้คนเนี่ย มันมีความรู้สึกบางอย่างเลยว่าเราอยากอยู่ที่นี่
หุงเทียนนมสาวเนี่ย
ขนมเทียนนมสาว
ขนมเทียนขนมเข่งบ้านนี้เขาว่ากวนกายศาสตร์เวลาศาสตร์ไทย
เวลาศาสตร์ไทยก็กวนกายศาสตร์ไงแล้วก็ข้าวหมาก
ของข้าวหมาก
ตรุษไทยก็กวน
พอตรุษไทยก็กวน
ไอ้ก็ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแดง
กะละแมกับข้าวเหนียวแดง
แดง
นี่
ตรุษจีนศาสตร์จีนบ้านนี้ทำ
ทำแล้วก็มาแจกบ้านนี้
อ๋อนี่หลายหลายบ้านมารวมกัน
ใช่
แล้วบังเอิญ
แล้วบ้านนี้ตรุษจีนก็ทำแจกบ้านโน้น
ตรุษจีนก็แจกบ้านนู้น
เนี่ย
เหรอ
วิถีโบราณ
วิถีโบราณ ไปไหมคะไม่ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ไหม
ไม่ไปแล้วค่ะ
ไม่ไปแล้ว
ไปไม่ไหว กรุงเทพเราอยู่บ้านนอกเราคนบ้านนอกเราโชคดีละ
ไป เคยไปทีกลับ ไปนอน
อยู่บ้านนอกโชคดีแล้วใช่ไหมคะ
โชคดีละ
ไปนอนปวดหัวเหม็นเหม็นควันรถ นี่เจ้านู้น เราไม่ไป
ไปอยู่เงี้ยโชคดีละ
คือเราอยู่อย่างเงี้ยสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งน้ำทั้งคนรอบข้าง รู้จักกันหมดนี่ก็รู้จักเขาเกิดมาที่นี่เขาคนที่นี่แฟนก็เกิดที่นี่ รู้จักกันเนี่ยตกเย็นมาก็มานั่งกินข้าวนั่งคุยกันทุกเย็น
วันนี้สงสัยจะเป็นยังไง
สี่ห้าบ้านเนี่ยก็มานั่งคุยมานั่งเล่นกันทำกับข้าวก็คนนี้ทำให้นี่เปลี่ยนให้คนนู้นทำให้นี่อะไรอย่างเงี้ย
มันนอนแล้ว ช่วงเย็นก็ไปแล้วเสื้อผ้าก็ไปแล้วเหลือแต่ตัวคนอยู่เนี่ย
ก็เปลี่ยนกันกินไป คือเราอยู่กันเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็คอยบอกกันบางทีเราไม่อยู่เขาก็ดูแลให้ เวลาไปตลาดก็ฝากกันซื้อนู่นซื้อนี่อะไรได้เงี้ยคือช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอด
เสาเข็มเอ่ยปั้นจันเอ่ยรถแมคโครขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ทุกชนิด ถนนทรุดหน้าบ้านต้องเกือบเมตรเนี่ย
ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าวันนี้ เราได้รับความเจ็บปวด
ไม่อยากพูด ไม่อยากไปหรอกเพราะลุงเขาบอกว่าเกิดที่นี่ก็อยากตายที่นี่แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องไป เราไม่ไปก็ไม่ได้
ตรงนี้มันเป็นเรือนแถวไม้เรือนท้ายสุดแล้วของอัมพวา โซนที่ยังมีวิถีชีวิตอยู่จริง
เราต้องเสียระบบนิเวศไป เราต้องเสียเพื่อนบ้านไปไม่ได้อยู่ด้วยกันนะไปกันทีละคนสองคน ความรักความผูกพันนะฮะเรามี วัฒนธรรมของการดำรงอยู่ ที่มีความสง่างามนะฮะ เคยใช้น้ำที่สะอาดมีกุ้งหอยปูปลาเหมือนครัวอยู่รอบๆบ้านมีป่าชายคลอง
นี่ขนของไปแล้วเหรอ
ขนไปหมดแล้วเพราะเดี๋ยววันที่31มาไหว้ลาเจ้าที่เราก็จบ เราต้องลาเขาเพราะเราไหว้เขาทุกปีเพราะเราเอาเขาไปไม่ได้ อยู่ฝั่งนู้นก็เห็นตอนเขารื้อ
ภายในต้นเดือนเนี่ยเจ๊เขาอาจจะตั้งร้านขายของ ก็ผัดไปก็มองไปอ่ะ คงจะเป็นลักษณะนั้นนะผัดไปมองไปมองมาลื้อไป หรือยังเป็นตัวผมเนี่ยผมไปทำงานกลับมาอาจจะ
หายไปแล้ว
สิ่งที่หายไปไม่ใช่แค่บ้านมันคือชีวิตที่หายไปเนาะ ความภูมิใจหายไปอัตลักษณ์หายไปไร้ร่องรอยเลยนะทำแบบนี้คือเอาออกไปแล้วกลบด้วยสิ่งใหม่ที่มันง่ายนิดเดียวอะไร้ร่องรอยสิ้นดีเลยอะ ซึ่งแบบ เฮ้ยอีกหน่อยเราไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครแล้วเนี่ย คือถ้าเราไม่รู้ก็แล้วไปค่ะถ้าเราไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยก็แล้วไปค่ะ แต่ถ้าเรารู้แล้วแล้วเราก็เฉยๆเราเป็นคนหนึ่งที่เฉยๆแล้วยอมจำนนอะ เพราะว่าอายตัวเองอะรู้สึกงั้นเนาะ คนที่เขาอยู่ตรงนั้นนะที่เขาพ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาอยู่ที่นั่นเขาเกิดที่นั่นขึ้นมาอะไรเงี้ยวันหนึ่งเนี่ยวิถีชีวิตของเขาถูกมีคนเข้ามาทำแล้วมันดังวันหนึ่งเละแล้วคนไปแล้วทุกคนบอกว่าที่นั่นเละแล้วทิ้งซากอะไรไว้มากมายอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อย แฟร์เท่าไหร่ มันเป็นวิธีส่งเสียงอย่างหนึ่งอะ ทุกคนมาเขาไม่ได้มาเพราะเราไงแต่เขามาเพราะว่าเขารักที่นี่แล้วเขาก็เห็นการถูกทำลายมากมายแล้วเขาไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก คนเหล่านี้เจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าเกิดขึ้นที่ไหนมันสะเทือนหมดมันเจ็บปวดหมดรู้สึกว่ามันก็เป็นกิจกรรมงามๆที่คนเรามนุษย์จะทำต่อกันได้ ไม่ใช่ว่าผลประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่งอะ วันนี้เจอคนมากมายเลยที่เข้ามาแล้วจะมาคุยกันแล้วบอกว่าเราจะช่วยกัน โดยที่ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยส่วนตัวคนใดคนหนึ่งอะวันนี้มันได้สิ่งนั้น ก็เป็นความรู้สึกที่ดีมันเป็นความงามที่มันงอกเงยขึ้นมา มันเป็นสัญญาณบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่จริงๆและ ในสังคมเรามีคนเห็นแบบนี้แล้วเราก็อยากรักษามันเอาไว้แบบนี้รักษามันส่งทอดต่อกันมานี่เป็นหน้าที่ของเราหน้าที่ของคนรุ่นเราอ่ะเพราะในคนรุ่นเราเนี่ยจะมันมีการทำลายล้างเยอะมากเนาะ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างคือเราปล่อยก็ได้ไงเรายอมจำนนก็ได้หรือเราปล่อยไปเฉยๆชิวๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งข้างหน้าก็น่าเสียดายอ่ะเราจะส่งต่ออะไรให้คนต่อไปก็ไม่รู้ อัมพวามันก็เป็นเหมือนโมเดลอันนึงอ่ะ อยากให้ดูอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นเหมือนแค่อุทาหรณ์ด้วยค่ะว่าถ้าจะทำเนี่ยคุยกันดีๆนะวางแผนกันดีๆเพราะถ้าไม่อย่างนั้นปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งมันจะหลุดลอยไปจากคุณน่ะการที่คุณอยากจะทำท่องเที่ยวบ้านคุณขึ้นมานะแต่วันหนึ่งมันจะไม่ใช่ของคุณอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ